ทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์
ครับผม
นะครับ 75% เลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับมีแผ่นใหญ่นะครับบรรจุอยู่50แผ่นนะครับตามมาตรฐานร้านขายยาเลยตัวนี้นะครับตัวนี้ราคานะครับแพ็คละ89บาทตัวนี้รับ point กับรับเหรียญ
ครับ อืม
100% เลย
โอ
ค่าส่งนะครับ29บาทต่อแพ็คจ่ายเป็น
้
point ได้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับตัวนี้ก็สามารถพกพาไปไหนก็ได้นะครับใส่กระเป๋าหรือว่า
อ่า
จะติดไปเพื่อเป็นเช็ดมือเช็ดไม้ซื้อของก็สามารถเช็ดได้เลยตัวนี้หรือว่าเอ้ย50แผ่นใหญ่ไปพกพาไม่สะดวกหนักเรามีแบบเล็กก็มี
อืม ยังมีแบบเล็กครับ
นะครับตัวนี้1ซองก็จะเป็นบรรจุ10แผ่นเหมือนกันตัวนี้นะครับตัวนี้10แผ่นราคาแพ็คละ200บาท
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับมี10ซองด้วยกัน
อ่าก็คือหนึ่งซองก็จะมี10แผ่นถูกไหมครับ
นั้น 10 แผ่นถูกต้องครับตัวนี้ก็จะเล็กลงหน่อยนะครับตัวนี้ก็สามารถพกพาได้สะดวกใส่ผู้ชายก็พกเหน็บกระเป๋าไปได้นะครับผู้หญิงก็ใส่กระเป๋าไปได้เหมือนกันปุ๊บดึงมาใช้นะครับสะดวกสบายตัวนี้นะครับตัวนี้ก็แพ็คละนะตัวนี้200บาทนะครับตัวนี้มี10ซองด้วยกัน1ซองก็มี10แพ็คนะครับเหมือนกันครับผมรับ
ครับ ครับ
point 100% แล้วก็ รับเหรียญ 100% เหมือนกันนะครับตัวนี้ค่าจะส่งต่อแพ็คนะครับผมต่อแพ็คนะ39บาท
ครับ 39 บาทครับ
จ่ายเป็น point ได้ด้วยตัวนี้นะครับไม่ต้องมาซีเรียสว่าเอ้ยดิฉันไม่มีเงินสดเลยใช้ไม่มีเงินสดไม่ต้องตัวนี้ใช้
อืม
point ชำระได้เลย
สำหรับสมาชิกนี่คือตอบโจทย์นะครับคือไม่ต้องใช้เงินสดเลยครับใช้เพียงแค่ point หรือว่า
ถูกต้องครับ
token เท่านั้น
ก็ช่วยให้ท่านสมาชิกเนี่ยได้ประหยัดเงินสดซึ่งเก็บไว้ใช้อย่างอื่นได้หรือว่าใช้ไปหมุนเรื่องธุรกิจหรือการซื้อขายค้าขายได้ด้วย